ตั้งแต่ทำน้ำชุบหยำมานะคะ ครั้งนี้ถือว่าถูกใจมินสุดๆไปเลยค่ะ ตั้งน้ำเติมเกลือใส่เนื้อกุ้งที่เราหั่นไว้ลงไป ต้มแค่พอสุกนะคะ เนื้อกุ้งของเราจะได้ไม่แข็ง หั่นหอมแดง แล้ววันนี้มินจะเพิ่มปลาชิงช่างลงไปด้วยนะคะ แช่น้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อย เอาก้างออก เสร็จแล้วนำมาหั่นหยาบรอไว้ค่ะ ตามด้วยพริกขี้หนู และที่ขาดไม่ได้กะปิค่ะ วันนี้มินใช้เป็นกะปิระนองตำรับยายจู้ เราก็จะนำไปย่างให้หอมสักหน่อยนะคะ ไม่มีใบตองก็ใช้ฟอยล์แบบมินได้เลยค่ะ กะปิระนองยายจู้นะคะ สีสวยหอมไม่เค็มจัด ไม่มีผงชูรสแล้วก็สารกันบูดค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปย่างง่ายๆบนเตาได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาเข้าขั้นตอนในการหยำนะคะ ใส่เครื่องทุกอย่างที่เราทำไว้ลงไป ตามด้วยกะปิที่เราย่างไว้ ค่อยๆใส่ทีละน้อยนะคะ กะปิระนองที่เราย่างไว้หอมสุดๆไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำตาล น้ำมะนาว หรือใครจะหั่นเป็นเนื้อมะนาวใส่ลงไปก็ได้ค่ะ หรือใครจะทำแบบมิ้นก็สะดวกไปอีกแบบค่ะ ค่อยๆใช้มือหยำให้กะปิละลายนะคะ แล้วเราก็จะเติมน้ำซุปกุ้งที่เราต้มไว้ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ ยำส่วนผสมให้เข้ากันดีนะคะ ถ้าไม่เค็มสามารถเติมน้ำปลาได้ค่ะ เราก็จะทำน้ำเยอะหน่อยนะคะ วันนี้เราจะกินกับเส้นขนมจีน บอกเลยว่าหอมกะปิ รสชาติก็ยังกลมกล่อมมากๆด้วยค่ะ ที่สำคัญรสชาติเค็มแบบพอดี เราจะกินเมนูนี้กับผักสด บอกเลยว่ามื้อนี้ต้องมีเบิ้ลค่ะ